สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการผสมถั่วใบเตยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการกวนถั่วนะคะ วิธีการก็คือนำถั่วออกมานะคะ ใส่ลงในกระทะเทฟลอนนะคะสำหรับวิธีการกวนนะคะ เราจะใช้ไฟเบอร์1เท่านั้นนะคะ เป็นไฟปานกลางนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ก่อนที่จะนำมากวนเนี่ย ต้องนำไปแช่ตู้เย็น1คืนนะคะ เพื่อให้ถั่วเราสามารถผัดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เสร็จไวยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะทำการกวนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟเบาๆไฟกลางนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยถั่วก็จะไหม้ได้เช่นกันนะคะ ถึงจะเป็นกระทะเทฟลอนก็สามารถไหม้ได้เช่นกันนะคะ ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าถั่วที่เรานำไปแช่ตู้เย็นเนี่ยเราเอามาตั้งให้คลายสักนิดนึงนะคะ และนำมากวนเนี่ยจะทำให้กวนเสร็จเร็วยิ่งขึ้นนะคะมันจะเกิดควันขึ้นมานิดนึงไม่ต้องตกใจนะคะ ตอนนี้ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะหรี่ไฟลงสักนิดนึงนะคะ ก็ทำการกวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถั่วร่อนออกจากกระทะนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันสุกแล้วมันร่อนออกจากกระทะเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะสังเกตว่าถั่วเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ร่อนออกจากกระทะแล้วด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ คือผัดจะหนักขึ้นค่ะ ก็ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เตรียมตัวที่จะอีกสักพักหนึ่งก็สามารถเอาขึ้นได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ทำการสะบัดนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ